เปิดดวงฟ้าหลังฝน 4 วันเกิด มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีป้ายแดง หยิบจับเงินแสนเงินล้าน รวยไม่รอใคร 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนวันนี้ดวงดี ดวงขาขึ้น อย่างเรื่องของการเงินก็ดีขึ้นเรื่อยๆ หมุนเงินคล่องขึ้น ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องการเงิน การงาน ราบรื่น คิดหวังสิ่งใด สำเร็จดังปรารถนา เหมือนสายน้ำ มีไหลมาเทมาเรื่อยๆ ความรวยของคุณจะเริ่มปรากฏ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ความทุกข์ยากลำบากที่เคยมีจะหมดไป 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี เป็นวันที่น่าจับตามองมากๆ เพราะดวงมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ แถมความรวยจะมาเยือนแบบไม่ขาดสาย มีโอกาสได้ลาภลอย แบบจัดหนักจัดเต็ม นอกจากนี้การงานราบรื่น ค้าขายคล่อง ได้กำไรเป็นเทน้ำเทท่า แถมโชคลาภอื่นๆ ก็มีเข้ามาอีกด้วย คิดหวังสิ่งใดจะเป็นจริงฉับพลัน 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ ดวงดีแบบครบเครื่อง โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง จะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิต คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คุณอาจจะนำเงินไปต่อยอด สร้างผลกำไรในอนาคตได้ แถมมีช่องทางในการสร้างรายได้อีกด้วย หลังจากนี้จะมีโอกาสได้ลาภลอยแบบฟุกๆ คุณอาจจะรวยแบบไม่คาดคิดคาดฝัน สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ พื้นฐานเป็นคนหาเงินเก่ง ดวงของคุณไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ที่สำคัญอาจจะเป็นการงานที่ปังสุดๆ งานของคุณจะได้รับการยอมรับ และได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือใครทำอาชีพค้าขาย มีธุรกิจส่วนตัว จะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆ เข้ามาอุดหนุน ทำให้สร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล มีกำไรก้อนโต มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน หนี้สินที่มีจะหมดไป เรื่องของเงินเงินทองทอง เป็นคนที่ดวงดีสุดๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ